สวัสดีครับน้องเมย์ครับยกมือไหว้ด้วยฮะนี่นะฮะหน้าตาน่ารักเลยนะฮะ มีแฟนหรือยังครับ โสดใช่ไหมฮะหนุ่มๆครับนะฮะหน้าตาอย่างนี้เราอย่าให้รอดไปเลยครับนะทักทายมานะฮะเผื่อเธอตอบกลับไปนะครับ มีคนที่จัดหาแฟนให้หลายคนนะฮะได้ผัวหลายคนเลยทีเดียวนะฮะได้เมียหลายคนนะบางคนหล่อนะครับนะวันนี้มาเจาะจมูกนะฮะด้วยเกือกม้านะครับ มาจากไหนครับ พะเยาเลย โอ้นะฮะไกลเลยนะฮะแล้วจะกลับบ้านอีกเมื่อไหร่ วันอาทิตย์จะถึงนะฮะเรียนอยู่พะเยาด้วยใช่ไหมฮะตอนนี้เรียนอะไรกศน เรียนอะไร อ๋อโอเคนะฮะเรียนปกตินี่นะครับนะฮะพี่ก็ไม่รู้เรียนอะไรเนาะนะฮะแต่ว่าที่จริงแล้วโสดนะฮะเอาหนุ่มๆที่กรุงเทพฮะสามารถทักทายได้เดี๋ยวพี่แจ็คเหมารถไปหานะครับนะโอเคฮะตามสาวพะเยามาฮะชื่อเหนือว่าไงชื่อเหนือ ไม่ใช่คนพะเยาเหรอเป็นคนแต่ว่าไปเรียนที่โน่นอยู่ที่โน่นนะฮะแต่ว่าเป็นคนที่ไหน โอ้มาเลเซียด้วยนะฮะพูดภาษามาเลเซียได้ไหมสวัสดีภาษามาเลเซีย
คายค่ะคาย
Hi Hi เหมือนกันใช่ไหมฮะนะฮะงั้นเดี๋ยวได้ผัวไทยไปเลยเนาะนะฮะเอานะสาวมาเลเซียจัดเธอหน่อยนะครับเอาเนาะนะฮะ เอาผ่อนคลายครับนะฮะสาวมาเลเซียคนนี้ครับนะฮะ ไปใกล้นิดนึงครับนะฮะฝั่งตรงข้ามอย่าบังมือพี่นะฮะ นะฮะ ผ่อนคลายนะอย่าเกร็งนะครับ โอเคนะฮะคิดนิดนึงนะครับ ก็สบายครับนะฮะครับ เธอมาถูกทางแล้วครับนะถ้าอยากสวยต้องแจ็ค ดอสันเท่านั้นเองนะฮะเรามาเลเซียป่ะเรา มาเลเซียเหมือนกันเหรอ นะฮะนึกว่ามาเลเซียเหมือนกันนะครับปล่อยให้น้ำตาไหลออกมานะฮะไอเรื่องร้องไห้เป็นเรื่องปกติซับน้ำตาอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวเลือดพี่จัดการเองครับนะฮะแต่ว่าจะมีไหมนะฮะไม่มีครับนะฮะ พวกเราอาจจะไม่เข้าใจนะฮะทำไมมันหนึ่งอยู่ท่านี้นะฮะนะครับนะเดี๋ยวมันจะมีอีกท่าหนึ่งครับนะฮะ นะสองมือพี่นะพี่ต้องหาผัว
ยังไม่จบ
เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าสาวสวย มาเลเซียคนนี้นะครับเธอจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ไปดูเธอทาง YouTube ได้นะครับนะฮะ
ทำอะไร ทำอะไร
ดรอปกันนะ แล้วเธอก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับนะฮะ สวยๆอย่างนี้เธอดุครับนะฮะ อึดด้วยเนาะนะฮะซาดิสนิดๆครับนะฮะ ครับก็สวยครับนะฮะสวยทั้งจมูกแล้วก็คนนะครับนะฮะ เอานะฮะพี่จะให้ดูครับน้องเมย์นะฮะ อันนี้คือเราอย่าไปเล่นมันนะฮะช่วงแรกอย่าจับอย่าชนอย่ากระแทกมันแค่นั้นเองนะฮะข้อห้ามคืออย่าชนอย่ากระแทกนะฮะนะผ้าเช็ดหน้าเช็ดตัวต้องระวังนิดนึงนะฮะสวยไหมนะฮะแล้วก็ นะฮะ อย่าเกี่ยวนะครับข้างล่างเกี่ยวได้ไหมเกี่ยวได้นะครับกระแทกได้แต่ตรงนี้ห้ามกระแทกนะฮะการอยู่การกินกินได้ทุกอย่างนะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลยไข่ผู้ชายก็เลียได้นะครับนะฮะ มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะฮะเอ้าสาวมาเลเซียครับนะฮะบอกกับกล้องนี้เจ็บมากน้อยแค่ไหนจิ๊บจิ๊บหรือว่ายังไง
เจ็บแต่
มัน
ทนได้
นะนิดนิดนึงเนาะแบบจึ๊ดนึงก็หายไปเนาะตอนนี้ไม่เจ็บแล้วนะ เยี่ยมมากครับนะฮะบ๊ายบาย นะฮะ